สวัสดีครับ
ครับ
พบกับรายการ
กระบะ studio
ครับผมวันนี้นะฮะเปลี่ยนรถคันใหม่มา
ก็ธรรมดา
คนมันรวย
เขาเรียกวัยรุ่นสร้างตัว
แต่ก็ยังกระบะเหมือนเดิม
ก็ผ่อนได้ก็เดี๋ยวนี้รถมันผ่อนคันละ 5-6 พัน
ซิ่งหรือเปล่าคันนี้ซิ่งเปล่าแต่งซิ่งเปล่า
ระดับนี้แล้วไม่มี นี่เพิ่งไปใส่ไฟหน้ามาเนี่ย
<laughs> ทำไมอ่ะ
หัวเทียนบอด
หัวเทียนบอด
บอกอยากแม่ขอซีนอนได้ไหม
อ่ะ
ซีนอนก็หัวมึงโนอะแลกเอาแล้วกัน ครับ
วันนี้โดนค่าอะไรไปบ้าง
รถยนต์2 คัน
โอ้สองคัน
หมดไป10,000 กว่าค่าซ่อม
กระบะคันเก่า กระบะคันใหม่
ก็กระบะสีฟ้า1 คัน ก็ไม่ใหม่อ่ะ ที่บ้านก็มีใหม่กว่านี้อีก
<laughs> โอ้โห
ทำ
รวยจริงๆวัยรุ่นฟังตัว
โอ้โหบอกเลย ผ่อนทุกคัน
ผ่อนทุกคัน ปล่อยยึดเมื่อไหร่
ก็เนี่ยถ้าไม่เปลี่ยนรัฐบาลก็น่าจะโดนยึดอ่ะ
เอ้า แล้วเรานี้เรามาทำอะไรกันครับมาห่างหายท่านผู้ชมไปนาน
ไม่รู้
ไม่รู้
ครับวันนี้ไม่รู้
วันนี้รีวิวรถ
อันนี้ไงคันนี้ไงเนี่ย
<laughs> คันนี้เดี๋ยวเอาไว้รีวิววันหลัง
เอาเหรออ๋อ
วันนี้รีวิวรถนะฮะซุปเปอร์คาร์
เราอย่าเพิ่งแกะยกมาทั้งซองยกมาทั้งซองเรามาแกะต่อหน้าท่านผู้ชม
เดี๋ยวยกมาทั้งซองนะโอเคได้
รายการอื่นเขาจะต้องมีการเอากล้องไปถ่าย zoom in ไปถ่ายนะนี่ไม่ต้องรายการนี้ยกออกมาสดๆให้เขาดู
นี่นะฮะ อุ้ยคันใหญ่เหมือนกันเนี่ย เห็นปะ
อ่ะปิดตาไม่ใช่ละ ก็เดี๋ยวแกะเลยมาเดี๋ยวผมถือแทนให้
ครับผม
อ่ะแกะออกมา
ตื้อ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  รถคันนี้นะฮะ
เฮ้ยนี่มันรถครอบครัวนี่พี่
รถครอบครัว รถครอบครัว
เฮ้ยรถครอบครัว
นะฮะ
อ่ะแกะผู้ชมดูคนจะได้รู้ว่ารถครอบครัวคืออะไร
ได้เลยนะครับผมโอ้ยแกะแม่
มันซีลมาซีลมามันซีลมา
แกะไงวะ
มันซีล
ต้องเตเนาะ
What is mean เต
ฉีกแกะนั่นแหละ
อ๋อโอเคแกะ
ครับผม
เต
เต
same เต
เต yes โอเค
โอเค yes
โอ้ โอ้
ทุกคนจะงงนะครับเห็นที่เห็นนี่ ไม่รู้บ้านผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าทรงซีดานแล้วนะครับแต่ที่เราเห็นนี่คือรถครอบครัว
รถครอบครัวครับผม
ดูนะครับ
เพราะว่า <laughs> เปิดไฟอีกดวง เห็นไหมวะ
ไม่เห็นเอาซูมเข้าไป
เหี้ย
อันนี้จะเห็นชัดนะครับ blue body นะครับสวยสดงดงาม
เดี๋ยวอันนี้เราแรปตรงกลางด้วยนะครับเดี๋ยวเอาออกก่อน
เอาออกได้
เอาออกไงวะอ๋อนี่ไง รถครอบครัว
เดี๋ยวยามาไล่นะครับผมเร็วเร็วเร็ว นะครับ
อู้ เป็นไงครับ
ทำไมคำถามว่าทำไมถึงเป็นรถครอบครัวนะครับ
ครับ
เจ้าของรถคนนี้คือ โดมินิกโทเรโตนะครับ
ดอมินิกโทเลโต โทเลโตที่เป็นไอติมป่ะ อันนั้นคอนเนตโต
คือไม่เคยกินครับ
<laughs> อ๋อไม่เคยกินคุณไม่กินตอนลดราคา
ครับที่บ้านมีแต่ป่าตันครับ
อ๋อปลา ขายแต่ปลาตันนะฮะ
<laughs> ครับผม
แวะไปอุดหนุนได้ รถครอบครัว
ครับ แล้วนี่เป็นรถครอบครัวนะครับ
เฮ้ยมันล้อมันหมุนได้ด้วยว่ะถอยหลังแล้วมันพุ่งไปข้างหน้าป่ะ
ไม่รู้
ไม่ใช่
เดี๋ยวนะมันแก่ได้ปะ
<laughs> คุณลองเอาดูเลยเล่นดูเลยครับผม แล้วทำไมผมต้องซื้อมาด้วยวะเนี่ย
อย่างนี้นะครับตอนนี้เราซื้อมาจากที่ไหนเอ่ย ขอถามเจ้าของเนาะ
เมเจอร์ครับผมเมเจอร์ก็เนี่ยฮะในชุดนะฮะก็จะมีอันนี้มาอันนึงนะฮะ
Happy Meal
Mission Impossible นะครับแล้วก็ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยเต็มเลยแล้วก็
อ๋อคือปกติเราซื้อป๊อปคอร์นป๊อปอะ บอทไอพวกของพวกเนี้ยมันจะเป็นใส่ป๊อปคอร์นมาด้วยแต่คันเนี้ยคือมันทำเป็นของเล่นจริงๆแล้วทุกคน
ใช่ ใช่
คือมันแกะไม่ได้เลยแต่ล้อมันขยับได้
เนี่ย แล้วก็มีชุดนึงก็มีนี่มาด้วยนะแก้วน้ำ2แก้วนะจะได้รู้ว่าคุ้ม
เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
690
คุณได้รถครอบครัวราคา690นะครับ
นั่งได้ไหม
ดอมคุณดูไว้นะครับ
ดอม
มันไม่สำคัญว่ารถคุณจะแรงไม่แรงมันสำคัญอยู่ที่ว่าคุณเติมน้ำมันหรือเปล่าเปล่าพามไม่ใช่นะครับสำคัญอยู่ที่ใครอยู่หลังพวงมาลัยนะครับ แต่ถ้าเติมลืมเติมน้ำมันก็
อ่ะมาดู <laughs> มันก็มี มาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะฮะข้างหน้านี่คืออะไรครับผมปืนใหญ่ใช่ป่ะ
ไม่รู้ครับ
อันนี้เหมือนจะเป็นแบบว่าเทอร์โบเวลาแต่งรถอะไรเงี้ยนะครับเราไม่รู้นะ
อ่ะเนี่ย
เราดูไว้แค่นี้
เอารู้ว่ามันคือส่วนประกอบของรถอะ
เฮ้ยแล้วก็รถเป็นสีดำออกจะไม่ด้านนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าผม
ผมเห็นเป็นสีกรมท่านะเอาจริงๆเนี่ย
มาท่า
มันไม่ใช่ดำแบบดำอันเนี้ยมันเหมือนดำกลมอะ
เฮ้ย มันคือดำเปียกปูน
ดำเปียกปูน
ใช่มันคือดำเปียกปูน
ซึ่งไม่สวยเลย
เดี๋ยวต้องเอาไปทำสีหน่อยอ่ะผมว่านะ
แล้วก็ตัดเส้นให้มันคมอีกนิดนึง ไม่เงาไม่อะไรเลยแต่
เอาเงาไหมเอารถเงาไหม
ก็ตามต้นฉบับมันไม่ใช่สีดำเปียกปูนอะ
ต้องเงานะ
แต่มันไม่ใช่ดำดำด้านนะดำล้วนไม่ใช่
ถ้าไปพ่นเงา
ใช่
เฮ้ย
ไฟหน้า
ทำไมไฟหน้าไม่มีวะ
ไม่มีด้วย
ไฟหน้าไม่มีนะท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะต้องเอาเข้าไปวะ
ต้องออกมาอย่างเงี้ย
นะ
ไม่เห็นช่างแม่ง
<laughs> รีวิวเหี้ยแล้ว
ก็งบประมาณไม่มี
อ๋อ
รัฐบาลนี่จะ แค่อ้วนเนี่ย ก็แดกหมดแล้ว
อ๋อ
ไม่เหลือเงินไปทำอย่างอื่นแล้วนะครับเนาะ
ดูล้อแม็กซ์กันบ้างดีกว่าฮะตรงล้อแม็กซ์เป็นไงบ้าง
ก็
มีแต่งด้วยนะข้างในเป็นสีแดงด้วยนะ ใส่เขาเรียกอะไรนะโช้คอัพปะวะ
โอ้โหชก
ไม่รู้
ดัมเบรก
น้ำเบรก
ดัมเบรกดิสเบรกนั่นแหละสักอย่างนั่นแหละ
ดิสเบรก เฮ้ยลองหมุนดูนะฮะเนี่ยมัน ข้างในนี่ไม่หมุนตามนะครับ แสดงว่าไม่ได้ติดอยู่กับล้อนะเขาแยกส่วนมานะครับผม
ก็ถอดได้
และล้อเนี่ย
ถอดได้
ไม่ได้เกลียวเดียวนะครับ คือหมุนข้างนี้อีกข้างนึงไม่หมุนนะครับเป็นระบบ isolation นะ
ไปถอด มอเตอร์โกคาร์ทมาใส่
ขับเคลื่อน4ล้อนะ แต่พยายามจะแกะดูนะว่าประตู อะไรเปิดได้หรือเปล่า
ก็ไม่ได้ครับ
เปิดไม่ได้ไม่สักอย่าง
ก็อย่างที่บอกอ่ะมันเป็น body เดียวมาเลย
<laughs> คือไม่ต้องเอาไปใส่ป๊อปคอร์นนะฮะมันใส่ไม่ได้
ก็ใส่ไม่ได้ครับ
คือขายของเล่น
เล่น
และคันแม่งใหญ่ด้วย
แต่ถามว่าสวยไหม
ก็
ถ้าสำหรับผมผมว่าสวย หมายถึงว่า body มันสวย
body สวย
ไม่ได้เก็บรายละเอียดมาเยอะแต่ body สวยใช้ได้ในราคานะ
690แพงนะ
690
แพงว่ะ
ก็แต่เรา
พอมาดูอย่างนี้แล้วแม่งแพงแต่พอเห็นเราก็อยากได้ไง
แต่ปัญหาคือเรามีตรงนี้ไง
เขียนว่า Fast X
เนี่ย
Only in Cinema
อารมณ์เหมือนกับใบเซอร์อะ
อ๋อใบ
พี่เข้าใจไหม
cer ว่าเนี่ยแบบ
มันไม่เห็น
เป็นของจริง
เนี่ยประมาณนี้เห็นไหมมันจะมีตัวนี้อยู่มันจะบอกว่า อะไรนะบอกเนี่ยบอกเลยอ่านไม่ออกพี่ก็รู้อังกฤษผมหนึ่ง
Only in Cinema นะฮะ Product name Plastic Container มันบอกว่า Plastic Container ก็คือพลาสติกที่สามารถใส่ของได้ แล้วมันใส่อะไรเข้าไปข้างในวะเนี่ยแล้วมันแกะไงวะ
มันแกะไม่ได้
เฮ้ยมันแกะได้เว้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยเรา คือต้องเข้าใจว่าของ
เปิดประทุน
เมเจอร์อ่ะคือทุกอย่างอ่ะมันสามารถที่ ออกแบบมาเพื่อที่จะเอาไปใส่ป๊อปคอร์น
เออ
นะครับ บางที่เราบอกว่าไม่เอาป๊อปคอร์นขอแยกป๊อปคอร์นได้ไหมไม่ให้นะครับแต่วันนี้
มันคงต้องแยกกันแหละ
คือไม่ใช่อย่างที่เราไปซื้อหัวมาอย่างเงี้ยกลิ่นป๊อปคอร์นมันติด มันเปิดได้ครับทุกคน
<laughs> ได้
โอ้โห
ข้างในนี่เป็นไงบ้าง เฮ้ยกล่องดินสอ
เฮ้ย ไม่ใช่จริงๆอ่ะเอาไปทำรถ อันนี้นะ เพราะว่า
กระบะปลูกต้นไม้
ไม่ใช่เอาไปทำไฟฟ้าไงเป็นไอ้
อ๋อใส่เครื่องยนต์
นี่ไง ใช่ไหมนี่ไงนี่ไงมาทำเนี่ย เจาะ แต่สำหรับคนทำเป็นนะผมทำไม่เป็นผมก็พูดดีไปแหละ
หาไม่เป็นก็พูดไปงั้นแหละ <laughs>
แต่ body มันสวยครับ
อันนี้คุณดูไฟท้ายของลายนี่เวลาเขารีวิวรถยนต์เนี่ยเห็นไหม ไฟตรงนี้นี่เขาก็ต้องบอกนะว่าเป็นไฟเกี่ยวกับอะไร ไฟเกี่ยวกับอะไรฮะคุณให้ความรู้ท่านผู้ชมหน่อย
ไหน
เนี่ย
ไม่รู้ ไฟเลี้ยวอ่ะ
ไฟเลี้ยวอะไรจะมาอยู่ตรงนี้มันจะเห็นยังไงล่ะคนข้างๆเห็นดิ ไฟเลี้ยวไม่ใช่ไฟอะไรไม่รู้นะ
แล้วรถคันนี้ไม่มีไฟเลี้ยวอ่ะ
มีแต่มันยังไม่เปิดมันยังไม่เลี้ยวไง ท่อเป็นระบบท่อเดียวนะครับ กี่สูบ
4 จังหวะครับ
<laughs>
เดเกียว 4T
เกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์อัตโนมัติ
เครื่องฟิตจะต่างกันตรงไหนออโต้กับอัตโนมัติ
อ๋อเกียร์กระปุก
พี่รถแข่งบ้านไหนเขาใช้เกียร์ออโต้แข่ง
<laughs> เอ้าก็ขี้เกียจเข้าเกียร์ไง <laughs> โอเค นะครับ แต่รุ่นเนี้ยผมชอบนะใน GTA เนี่ยแบบแรงใช้ได้เลย แรงแบบคลาสสิก
รุ่นอะไรไม่รู้
จำชื่อไม่ได้ละสวรรค์หน้าอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วมันขึ้นมาคุณก็ไปลองไปดูเองนะฮะ เนี่ยแต่ผมชอบตอนนี้มันเปิดได้เนี่ย
ไม่ได้ความรู้ทุกอย่างแต่แน่ๆคือเปิดได้เปิดประทุนผมชอบ
<laughs> เปิดได้ สมัยก่อนคุณเคยเห็นไหมไอ้กล่องอย่างเงี้ยมันจะเสียบวิดีโอเข้าไปได้ <laughs> แล้วก็กอ
ที่บ้านผมยังมีนะ
<laughs> เวลา
ที่บ้านผมยังมีนะ
คุณเอาไปคืนนะ <laughs> เฮ้ยบ้านคนธรรมดาไม่มีนะเว้ยต้องเป็นร้านเช่าวิดีโอถึงจะมี
บ้านผมมี
อันนี้บ้านมีนะไม่ธรรมดา
ไม่ได้ของผมจิกมาจาก บ้านข้างๆยืมเขามากอวิดีโอไว้แหละแล้วไม่ได้คืน
<laughs>
มันเป็นยุ
กอเร็ว
คที่เปลี่ยนหาระหว่างวิดีโอกับซีดี
นั่นแหละฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ รถครอบครัว
รถครอบครัวครับ
ใครสนใจ เราปล่อยต่อไหม
ไม่ครับ
ไม่เนาะเอาเก็บไว้เองดีกว่า
เพราะว่าเขาจะถ้าเราปล่อยเขาจะหาป๊อปคอร์นไงคุณมีป๊อปคอร์นให้เขาไหม
ก็ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยคุณจะเอาไหมล่ะ
มันก็เขามาถามหาคุณต้องไปส่งป๊อปคอร์นนู่นให้เขาอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ได้นะ โอเคงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกระบะสตูดิโอวันนี้นะครับ
ก็
เรามารีวิวรถครอบครัว
ก็สรุปนะครับรถครอบครัวคันนี้เนาะ
ครับ
เหมาะสำหรับผมว่าถ้าเป็นแฟน Fast อะผมว่าเหมาะสำหรับที่จะซื้อเก็บไว้นะ
ผมเป็นแฟนถึงภาค3ได้ไหม
จริงๆสำหรับผมมันจบไปตั้งนานแล้วล่ะ
<laughs>
มันไม่มีไบอันผมเอาจริงๆหลังจากไบอันเสร็จผมก็ไม่ดูเลยผมรู้สึกว่ามัน <laughs> ช่างมันเถอะ เอาไว้พูดแล้วกันเนาะ
แล้วฮานยังอยู่ไหมฮาน
ตายอีก10 รอบก็ชุบชีวิตมาได้แต่ตรงเนี้ย
<laughs> เฮ้ย
เดี๋ยว
จักรวาลไหนเนี่ย
ช่างมันเถอะเดี๋ยวมันก็ไป crossover link กับอย่างอื่นต่อ
อ๋อ
เอาไว้ว่าถ้าสำหรับผมว่า ก็ถ้าเก็บได้ก็เก็บนะสำหรับผมแต่ผมด้วยความที่เอาจริงๆผมเป็นคนไม่เล่นของเล่นเนาะเราไม่รู้ว่ามันอาจจะมีของที่แบบจำลองหรือว่าอะไรที่มันดีกว่านี้หรืออะไรที่มันขายเป็นแบบโดยเฉพาะโดยตรงของเขาอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
ผมก็ไม่รู้เพราะผมไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้แต่วันนี้คือพวกเราอ่ะชอบไปดูหนังแต่ช่วงนี้จะไม่ได้ดูก็ตามนะครับตั้งแต่
ช่วงนี้คุณอ่านหนังสือสอบเนาะ
แอเรียลเข้าลงผมก็ไม่ดูอีกเลยนะครับ
แอเรียล
ใครจะดูก็ดูนะครับจะวกกันไปเลยเนาะแต่คือของเล่นพวกเนี้ยบางทีบางคนเขาเก็บไว้คนมีตังเขาก็จะเก็บนะคนไม่มีตังก็รอกินป๊อปคอร์นอย่างเดียวนะครับ ก็แล้วแต่เนาะมีตังก็ซื้อไว้ไม่มีตังก็ดูไว้แล้วกันเนาะโอเคตามนี้แล้วกัน
มันก็ราคาผมว่ามันสูงนะ ถ้าเทียบกับงานที่เห็นแต่ว่ามันวางไว้อะเอ้ย ผมก็เลือกมาเลยเอามาดูเอามารีวิว นะครับ ก็ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะ แต่ผมว่าเอามาทำสีซะหน่อยน่าจะโอเคนะครับ แต่ว่าถ้าสีมันก็ต้องมีการบังพ่นนะ ก็แล้วแต่คนละกัน แต่ผมว่าเอาน้ำมันเคลือบซะหน่อยก็น่าจะดีนะ แค่นั้นก็พอละ <laughs> เอาบัตรโซไหม
คือผมไม่ชอบสีเนี่ยมัน
<laughs> ไม่เป็นไรเราคุยกันได้ไอ้เรื่องงานของไอ้ ถังป๊อปคอร์นเนี่ยเราทำสีกันมานักต่อนักละนะครับ
โอเค
คุณทำอะไรครับ จะเติมน้ำมันถังน้ำมัน โอเค เติมน้ำมันยังวันนี้น้ำมันขึ้นราคานะ
ขึ้น25พรุ่งนี้
อ๋อโอเค วันนี้ต้องรีบเติมนะครับผม
เออว่ะไปโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ